กับสวัสดีครับมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับการ รีวิวเหรียญกษาปณ์นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเรายกตัวอย่างเหรียญมา2ชนิดนะครับ เป็น ชนิดละ1บาทและชนิดละ10บาทนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ หายากติดลำดับ แล้วก็มีราคาสูงครับ ซึ่งเหรียญ1บาท นี้นะครับเป็นเหรียญหายากติดลำดับที่1เลยนะครับ แล้วก็มีราคา ประเมินไว้อยู่ที่ค่อนข้างจะสูงนะครับสำหรับ เหรียญทั้ง2เหรียญนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะมาเข้าเรื่องราวของ เหรียญทั้ง2เหรียญนี้นะครับ เราก็ อยากจะขอกราบขอบพระคุณพี่ๆน้องๆครับที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ครับกดกระดิ่งสั่นให้กับช่องของเรา นั่นก็คือช่องมารวย Channel นะครับ เพื่อที่จะได้เป็น กำลังใจนะครับในการหาข้อมูล มาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกัน เอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เรามาเริ่มกันที่เหรียญแรกครับ เป็น เหรียญ1บาทครับปีพ.ศ. 2529 นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญหายากติดลำดับที่1นะครับ ราคาประเมินไว้ ค่อนข้างจะสูง ซึ่งเหรียญชนิดนี้นะครับเป็น ชนิดช่อฟ้าสั้นนะครับ แต่ถ้าจะเป็นช่อฟ้ายาวก็จะมีอีกราคาหนึ่งที่ได้ประเมินไว้ซึ่งเป็น ราคาที่ค่อนข้างจะสูงกว่านะครับ เราก็มาดูกันที่ข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็น เหรียญ กษาปณ์ครับคิวโปนิเกิลนะครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่1บาทขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ20มิลลิเมตรน้ำหนัก 3.4 กรัมนะครับ ด้านหน้าครับก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ส่วนด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่9นะครับ มาดูตรงขอบเหรียญนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นรูป เฟืองจักรนั่นเองนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็น พระศรีรัตนเจดีย์นะครับ วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็น ปีที่ผลิตนะครับ ก็คือปีพ.ศ. 2529 นั่นเองนะครับ ถัดลงมาครับก็จะเป็น ตัวเลขบอกราคานะครับ โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับ อยู่ ปิดท้ายตัวเลขทั้งสองนะครับสำหรับเหรียญ1บาทนะครับรุ่นปีพ.ศ. 2529 นี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่4 ล้านนะครับ 20,000 เหรียญนะครับซึ่ง ยอดผลิตออกมาที่ น้อยนะครับนั่นก็คือเหรียญนี้นะครับเป็น เหรียญหายากติดลำดับที่1กันเลยทีเดียวนะครับส่วน จะมีการแบ่งแยกออกเป็น2ชนิดครับชนิดแรกครับจะเป็นแบบช่อฟ้าสั้นครับอีกชนิดก็จะเป็นแบบ ช่อฟ้ายาวนะครับซึ่ง เหรียญที่มารวยนำมานี้นะครับก็จะเป็นเหรียญแบบช่อฟ้าสั้นนะครับซึ่งมีราคาประเมินที่ จะต่ำกว่าปีพ.ศ. 2500 ปี ช่อฟ้ายาวนะครับ จึงเป็นอีกแบบหนึ่งครับที่อยากจะมาแนะนำข้อมูลให้กับพี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็น นักสะสมมือใหม่นะครับได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหาได้เริ่มเก็บกันไว้นะครับเนื่องจาก เหรียญแบบนี้ครับมีราคาซื้อขายกันขึ้นมาจริงๆแล้วนะครับสำหรับ ราคาที่ประเมินไว้ครับเหรียญ1บาทนะครับปีช่อฟ้าสั้นนะครับราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ500 ถึง 800 บาทกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเหรียญ UNC ครับส่วน เหรียญที่เป็นช่อฟ้ายาวนะครับราคาประเมินไว้ที่ค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวนะครับ 2,500 ถึง 3,000 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ เราก็มาดูกันอีก แบบนึงนะเป็น เหรียญชนิด10 บาทนะครับ ปีพุทธศักราช 2541 นะครับเป็น เหรียญที่มีราคาประเมินค่อนข้างจะสูงครับเป็นเหรียญหายากติดลำดับที่ 2 ที่ 3 ลำดับต้นๆกันเลยทีเดียวนะครับถ้า เรานับเหรียญปี 33 ก็จะเป็นเหรียญหายากติดลำดับที่ 3 นะครับซึ่งมียอดผลิตออกมาที่ค่อนข้างจะน้อยนะครับ เราก็มาดูกันที่ข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญกระสาบครับโลหะ2สีสีขาวและสีทอง ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 10 บาทขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับ 26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุยภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า ภูมิพลอดุลยเดชนะครับส่วนด้านซ้ายครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่ 9 นะครับด้านขอบเหรียญนะครับก็จะมีลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรสลับเรียบนั่นเองนะครับ ด้านนอกนะครับด้านหลังครับก็จะเป็น พระปรางวัดอรุณราชวนารามครับส่วนด้านบนครับก็จะมีอักษรเบลนะครับซึ่งมีความหมายบอกว่า10ครับซึ่งอักษรเบลนี้นะครับได้จัดทำขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้พิการทางสายตานั่นเองนะครับ สำหรับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นตัวเลขบอกราคานะครับมีทั้งเลขไทยแล้วก็เลขอาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับสำหรับด้านขวาครับ ก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นปีพ.ศ.ที่ผลิตนะครับ นั่นก็คือปีพ.ศ. 2541 นั่นเองนะครับ สำหรับ เหรียญ 10 บาทนะครับ รุ่นปีพ.ศ. 2541 นี้นะครับ เป็น เหรียญที่มีราคาซื้อขายกัน แล้วนะครับนี่มีจริงๆนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ซึ่งมียอดผลิตออกมาอยู่ที่ 900,000 นะครับ 80,000 เหรียญนะครับ ซึ่ง ถือว่าเป็นยอดผลิตออกมาที่ค่อนข้างจะน้อยนะครับ จึง เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมา แนะนำให้กับพี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นนักสะสมมือใหม่นะครับ ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะครับ เรื่องการสะสมครับก็มีอยู่ใน นิสัยของคนไทยกันอยู่แล้วการชอบเก็บสะสมการเก็บออมนะครับ จึง เป็นอีกแบบหนึ่งครับอีกเหรียญหนึ่งครับ ซึ่ง เหรียญแบบนี้ครับมีราคาซื้อขายแล้วก็มีราคาประเมินที่สูงนะครับ สำหรับการเก็บการออมนั้นนะครับ เราก็ อาจจะเก็บไว้ให้ลูกให้หลานไว้ได้ดูได้ศึกษานะครับ ภายในภาคหน้าครับ แต่อีกส่วนหนึ่งครับก็อาจจะเก็บไว้ เพื่อเป็นเชิงพาณิชย์นะครับ เราก็ ไม่ว่ากันนะครับขึ้น อยู่กับที่จุดประสงค์ของใครแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกันนะครับสำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ 2,000 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบคลิปของเรา ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตมาให้ท่านรับชมกัน สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าหากว่าข้อมูลของเหรียญนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเหรียญแบบไหนมาให้กับพี่ๆน้องๆได้รับชมกัน โปรดติดตามกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมารวย Channel สวัสดีครับ